ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านนี้บ้านคุณย่า ร้านอยู่ในห้างเซ็นเตอร์วันตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ จริงๆร้านนี้มันเคยอยู่ริมถนนตรงข้ามกับเซ็นจูรี่นะ แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่บนห้างนะครับ การแต่งร้านเขาก็จะประมาณนี้เลย นี่มีข้อความจาก หลานถึงย่าด้วยนะ อ่ะ มาดูเมนูกันดีกว่า มีอะไรบ้างที่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรมากินบ้างวันนี้ นี่แล้วเขาก็มีพวกอาหารตามสั่งนะ ผัดพริกเผา ผัดพริกเกลืออะไรอย่างงี้ แต่ว่าไม่ได้สั่งมาหมดขนาดนั้นนะ มาเริ่มที่ นี่เลยให้ดูหน้าตาก่อน กะเพราหมูสับ จริงๆเขามีหมูกรอบ มีเนื้อ มีไก่อะไรหลายอย่างนะ และที่เนี่ยเขาใช้พริกถึงห้าอย่างเลย เราไม่รู้นะมันพริกอะไรบ้าง ก็น่าจะมีพริกขี้หนู พริกแห้ง พริกไทย แล้วก็พริกป่น แล้วมันมีอะไรอีก หรือว่าคือไอ้พริกใหญ่ๆที่ไว้ตกแต่ง แล้วก็อันนี้ เขาเขียนว่าเมนูไข่คั่วแหนมนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ค่อนข้างน่ากินกันเลยทีเดียว เนี่ยสั่งมาเป็นราดข้าวนะ แล้วก็นี่เกี๊ยวกุ้ง เมื่อกี้ใครก็คงเห็นในเมนูอยู่แล้ว นี่ ตัวใหญ่ๆ เต็มช้อน หน้าตาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปชิมกัน เริ่มที่นี่กะเพราคั่วหมูสับ อืม เป็นคั่วแห้งๆนะ แต่ไม่ได้แห้งขนาดนั้น ยังติดแฉะๆนิดหน่อย สำหรับเรารสชาติอันนี้ ไม่ สำหรับเราไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ ถือว่าพอกินได้ แต่ว่า โอเค over average แต่ว่า ไม่ได้แบบว่า ว้าว ต้องมาชิมขนาดนั้น สำหรับกะเพรา คั่วกระทะแห้งหมูสับอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ชื่อเมนูเขายาวมากเลยนะ โอเค อันนี้พอได้ ไปดูเมนูที่สอง ไข่คั่วแหนม นี่ กินแบบครบคำครบรส อืม จะบอกว่ารสชาติมันต่างจากที่ เราคาดหวังนิดหน่อยนะ อันนี้เราถือว่า ธรรมดานะ แต่ว่าเออพอใช้ได้ เราคาดหวังว่าแบบเอ้ยน้ำเนี่ยเขาจะปรุงมาอะไรเงี้ย จริงๆมันเป็นแค่ เห็นไหมหอมพริกอะไรเงี้ย คือเหมือนโรยมาเฉยๆนะ ไข่ข้างล่างไม่เหมือนไข่คั่วที่เรารู้จักนะ เหมือนกับเขาเรียกไงอะ ไข่นุ่มๆอ่ะ ประมาณนั้นเขาเรียกอะไรวะ เออ นึกไม่ออก เอาเป็นว่าไข่เจียวที่มันนุ่มๆด้านนึงแล้วกันนะ แล้วก็โรยแหนมมา จริงๆเขามีแบบโรยหมูกรอบไปนะ แต่วันนี้เราลองแหนมแล้วกัน ไป เดี๋ยวไปลองเมนูต่อไป นี่ เกี๊ยวกุ้ง อันนี้เราบอกเลยว่าซุป ไม่รู้นะเราว่ามันอาจจะติด รสมันอาจจะหนักๆไปหน่อยสำหรับเราหรือว่าเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะแต่ว่าอืมเราอยากได้น้ำที่มันใสกว่านี้นะรสมันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าไงมันจะบอกว่าเค็มก็ไม่ใช่แต่ว่ามันเหมือนมันหนักๆอ่ะแต่ว่ากุ้งนี่เต็มคำมากเลยนะนี่ ประมาณนี้เลยและที่เราชอบคือช้อนเขาเนี่ย ไม่ต้องวางคว่ำนะนี่วางปุ๊บมันล็อกได้เลยเพราะว่าอีกด้านหนึ่งของช้อนมันมันมนขึ้นมาหน่อยนึงมันเรียบขึ้นมาก็คือจะวางกับขอบจานได้พอดี และนี้ของแถมนะ ก็คือ หมูแดดเดียวทอดน้ำปลา หน้าตาประมาณนี้เลยเราสั่งมาแถมจริงๆก็อิ่มแล้วแหละ พูดได้เลยว่าหลังจากลองชิมแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่เราบอกเลยรู้ไหมคืออะไรทุกคน นี่ หลังจากชิมไปแล้วบอกเลยว่าส่งข้าวมาเดี๋ยวนี้คือมันเป็นกับข้าวนะเราว่าถ้ากินเปล่าๆเนี่ยเค็มเกินไปนิดนึงกินกับข้าวแล้วเรายังรู้สึกว่า เค็มอยู่เลยแต่หมูเขาเนี่ย มี texture ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะเราว่ามันนุ่มกว่าปกติ อืมแต่ความเค็มนี่เรายกให้เลย ต้องกินกับข้าวเท่านั้น ส่วนน้ำจิ้มเขาก็เป็นเหมือนมะขามนะน่าจะเป็นมะขามเปรี้ยวๆหน่อย อร่อยดีสิ่งที่เราชอบที่สุดในจานนี้ก็คือน้ำจิ้มนี่แหละ แต่หมูเนี่ยขาดข้าวไม่ได้จริงๆจัดมากรสอะ โอเคจบไปสำหรับอาหาร มาดูนี่ สิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งของร้านนี้ก็คือการเสิร์ฟโค้กมากับขันเหล็กแบบนี้เลย มันเหล็กไหมไม่รู้อาจจะเป็นอลูมิเนียมก็ได้นะโอเคเอาเป็นว่าขันแบบที่เห็นนั่นแหละ ไม่รู้นะรู้สึกมันชื่นใจแปลกๆอันนี้ก็ไม่กล้ายกซดนะอย่างน้อยก็ใช้หลอดก็แล้วกัน อืมนี่ดูจากขันแบบนี้เลย อาจจะคิดไปเองนะแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันได้ feel ดีอีกอย่างนึงก็คือช้อนที่เนี่ยนี่เขาลวกมาให้เลย ก็คือเสิร์ฟมา พร้อมกับ น้ำอุ่นนะครับลวกมาให้เลย นี่ให้ดูบรรยากาศร้านอีกทีใครจะมาก็แวะมาได้นะอยู่ที่เซ็นเตอร์วันราคาอาจจะ สูงกว่าปกตินิดนึงแล้วก็ที่สำคัญคือเขายังมีเมนูอื่นที่เรายังไม่ได้ลองอีกเยอะเลยนะครับแวะมาได้ที่บ้านคุณย่า